ถามว่าประสบการณ์ตอนบรรลุธรรมใช่ไหมครับอายกตัวอย่างระลึกถึงพระรัตนตรัยแล้วกัน การระลึกถึงพระรัตนตรัยเนี่ยสิ่งที่รู้สึกกับตัวเองนะคือตอนที่พระรัตนตรัยแนบจิตเนี่ยเรารู้สึกว่าชีวิตของเรามีความกล้าหาญมากขึ้น เรารู้สึกว่าชีวิตของเราเคยมีความกลัวอะไรต่างๆมากนะอย่างเช่นกลัวผีกลัวความมืดกลัวอะไรต่างๆที่เราชอบคิดปรุงแต่งไปเองว่ามันกลัวแต่เหมือนกับพอมีพระรัตนตรัยอะแนบจิตอะเหมือนจิตมันมีองคุณรองอะไรบางอย่างรองรับจิตก็คือว่าเรารู้สึกว่า เราเข้าที่มืดเราที่เคยกลัวเนี่ยไอ้ความคิดที่มันจะไปปรุงแต่งต่อไอ้ความคิดที่มันจะฟุ้งซ่านอะมันค่อยๆเบาลงเราเห็นเลยว่ามันแบบมันลดลงแล้วก็ความกลัวอะไรต่างๆในชีวิตเนี่ยมันค่อยๆน้อยลงคือทุกวันเนี้ย แปลกมากคือรู้สึกว่า ความกลัวในชีวิตอะมันเบาบางลงมาก ถามว่าประสบการณ์เนี่ยมันรู้สึกยังไงถูกไหมมันก็รู้สึกว่ามันมีความก้าวหน้าขึ้นมันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างละกันแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้เห็นเป็นอภินิหารไม่ได้เห็นเป็นอะไรแบบเห็นสงเห็นแสงอะไรไม่เคยเห็นนะครับแต่เห็นกับใจตัวเองเห็นกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงกับใจตัวเองว่ามันมีความ มันมีพัฒนาการบางอย่างที่มันเปลี่ยนไปในจิตของเรา อ่ายกตัวอย่าง ใน step ที่ผมฝึกอยู่นะวันวันก่อนผมพูดพูดถึงเรื่องเอ่อ การพิจารณากายอ่ะผมพูดไปแล้วว่า ในส่วนของเอ่อการบรรลุเป็นโสดาบันเนาะ จะมีสามสิ่งที่เป็นคือละสังโยชน์สามสังโยชน์สามก็คือมีเอ่อ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส ผมว่าสองข้อหลังอะ ถ้าปฏิบัติตามแนวทางพระอาจารย์ต้นน่ะก็คือความไม่ลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยถูกไหม การไม่ลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยก็คือถ้าเกิดว่าใครสามารถฝึกจนพระรัตนตรัยแนบจิตได้แล้วอะตรงเนี้ยก็จบไป แล้วศีลพัตตปามาสการนับถือผิดอย่างงมงายเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแล้วเราจะไม่นับถือสิ่งอื่นก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะ พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเพียงหนึ่งเดียว สองข้อเนี่ยเอาตรงๆผมว่าปฏิบัติไม่ได้ยาก แต่สิ่งที่ยากคือสักกายทิฏฐินี่แหละ คือความการละความผิดในกายสังขารกับจิตตสังขารเนี่ย ซึ่งในแนวทางพระอาจารย์ต้นท่านก็วางแนวทางไว้ให้หมดแล้ว ดังนั้นในส่วนที่ผมฝึกอยู่เนี่ยผมฝึกในส่วนของการพิจารณากายอยู่การพิจารณากายเนี่ยก็คือการละสักกายทิฏฐิในส่วนของกายสังขารเนี่ยแหละก็คือการละความผิดว่ากายนี้เป็นตนตนนี้เป็นกายกายมีในตนตนมีในกายก็คือว่าเราแยกความเป็นกายกับความเป็นเราออกจากกันก่อน คือหลายๆคนเนี่ยคือพอจิตไม่ได้มีความรู้เนี่ยจิตก็จะหลงยึดว่ากายเนี่ยเป็นตัวตน การที่ กายเอ่อจิตยึดกายนี้เป็นตัวเป็นตนมันมีปัญหายังไงไม่มีปัญหาก็ตรงที่ว่าพอมันมีการเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยในส่วนของกายเนี่ยที่เราหลงยึดเนี่ยมันเป็นทุกข์ไง แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรามองเห็นสิ่งนี้ตามความเป็นจริงว่ามันก็คือ องค์ประกอบของดินน้ำไฟลมที่มาประชุมกันช่วงเวลาหนึ่งแล้วเราเข้าใจความจริงแล้วก็ฝึกให้จิตเห็นว่า การที่จิตไปยึดในสิ่งเนี่ยมันเป็นทุกข์แล้วทำให้ จิตได้เกิดการพิจารณาพินิจไข้ควรนะพิจารณากายก็คือให้เห็นสภาพจริงตอนที่เราตายเนี่ยว่ากายเนี่ยมันจะสลายไปเป็นอะไรบ้างอะไรไปก่อนอะไรไปหลังทำแบบนี้เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจกับจิต พอจิตเกิดความรู้ความเข้าใจจริงๆแล้วเนี่ย จิตจะเกิด ความรู้อะไรบางอย่างอย่างของผม ก็อย่างที่บอกมีอยู่วันหนึ่งก็คือเมื่อวันก่อนเนี่ยฝึกไปฝึกมาก็เริ่มเห็นว่า ในความเป็นกายเนี่ย มันแยกออกจากความใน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 สิ่งที่เรายึดอะที่ผ่านมาเรายึดว่ากายเนี้ยเป็นเราถูกไหมแต่ในความเป็นจริงอะพอฝึกไปเรื่อยๆเราเริ่มแยกธาตุออกไปเรื่อยๆเราเริ่มพิจารณาให้เห็นความเสื่อมแล้วก็ตอนดับสลายไปเรื่อยๆเนี่ย เราจะเห็นเหมือนผมอะทุกวันนี้ผมเห็นเหมือนกับกายอะเป็นเหมือนกับ ใครเคยเห็นเขาเรียกว่า เขาเรียกหุ่นเชิดอะ หุ่นเชิดคือเหมือนมันเป็นส่วนของกายที่มันแยกออกไปอะแล้วความเป็นจิตอะก็คือเข้าไปดูกายอีกทีนึงดังนั้นถามว่ายังมีองค์ประกอบที่มันหลอมหลอมรวมกันอยู่แต่พอเราพิจารณาละเอียดอะในส่วนที่มันแยกกันอะผมจะเห็นว่ามันมีส่วนของกายที่เขาทำหน้าที่ของเขา คือกายเนี่ยก่อตัวในเบื้องต้นคือก่อตัวจากอะไรมันไม่ได้ก่อตัวจากเจตนาของเราเราเลือกเกิดไม่ได้ถูกปะดังนั้นมันมีเหตุในการก่อตัวเราไม่ได้เลือกเกิดแบบนี้แต่มันมีเหตุเหตุและปัจจัยอะที่เราเคยสั่งสมมาเคยทำมาอาจจะเคยทำกรรมอะไรมาก็สั่งสมให้เราเกิดมาเป็นแบบนี้มันมีการก่อตัวในเบื้องต้นแปรปรวนในท่ามกลางก็คือในขณะที่แปรปรวนเนี่ยคือใช้ชีวิตอยู่เนี่ย ไม่มีสักวินาทีเดียวที่ร่างกายไม่เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงตลอดแต่เราจะรับรู้หรือเปล่า เราไม่รับรู้ถูกไหมเราเคยเห็นแบบพวกแบบวิดีโอ fast forward ไหมที่เดี๋ยวนี้เขาชอบเอามาเล่นกันอะ ว่าแบบเป็นรูปเด็กอะแล้วก็แบบหมุนเร็วๆปุ๊บๆๆถูกไหมแล้วก็แบบเริ่มแบบเป็นแบบวัยรุ่นวัยกลางคนวัยชราแล้วก็แบบ ตายอะไรเงี้ย เนี่ย คือสิ่งที่สามารถบอกได้เลยว่าในทุกๆวินาทีอะ ในส่วนที่เป็นดินน้ำไฟลมที่ประกอบกันอยู่มันอยู่ภายใต้กฎ กฎไตรลักษณ์อะคือมันแปรปรวนในท่ามกลางมันเกิดความแบบเสื่อมเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดนะในส่วนของเซลล์อะแต่ในแบบในส่วนของร่างกายก็มันก็มีความแบบแปรปรวนและเสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลง ในส่วนตรงเนี้ย และสุดท้ายอะพอแปรปรวนถึงจุดหนึ่งวันหนึ่งก็ ก่อตัวในเบื้องต้นแปรปรวนในท่ามกลางแล้วเสื่อมสลายในที่สุดการเสื่อมสลายในที่สุดตรงเนี้ย ถามว่าสามกระบวนการทั้งหมดเนี่ยที่เราดูอยู่อะ ใครเป็นผู้กำหนด มีไหม มีใครกำหนดไหม เป็นไปตามอะไร เป็นไปตามเหตุและปัจจัย เราสามารถอยู่ดีๆล็อกได้ไหมเฮ้ย ห้ามเสื่อม ไม่ได้ถูกไหมขนาดทำ ขนาดไปแบบคือทุกวันนี้เราก็พยายามจะฝืนธรรมชาติถูกไหมว่าเฮ้ยไม่ให้แก่กินอันนั้นสิจะได้ไม่แก่กินอันนี้สิจะได้ไม่เจ็บกินอันนี้สิแต่คือไม่มีใครฝืนธรรมชาติได้เพราะมันเป็นไปตามเหตุและปัจจัยสัจธรรมมันเป็นแบบนี้ แบบที่พระพุทธเจ้าท่านสอนอ่ะเมื่อมีเกิดก็ต้องมีแก่มีแก่ก็ต้องมีเจ็บมีเจ็บก็ต้องมีตายไม่เคยมีใครบนโลกนี้หนีจากความจริงเหล่านี้ได้ นะครับ พอเป็นอย่างนั้นเนี่ย การที่เราเข้าไปเห็นวงจรตรงเนี้ยว่าในส่วนของความเป็นกายอ่ะตอนเกิดก็กำเนิดขึ้นมาเอง ถูกไหมกำเนิดขึ้นมาเองคือหมายถึงว่า เราไม่ได้ตั้งใจเราไม่ได้เลือกได้ เราไม่ได้กำหนดได้ เราไม่ได้แบบว่าสามารถที่จะทำอะไรตรงนี้ได้ เกิดขึ้นมา เราว่าแค่ต้องมาอิงอาศัยอยู่ในนี้ ถามว่าในส่วนของกายเนี่ยอะไรทำให้เรารู้สึกว่า มันเป็นชีวิตของเรา ก็เพราะมันมีวิญญาณไปรับรู้แล้วลองนึกสภาพเราดึงวิญญาณออกดิเราว่าเป็นแค่ก้อน ก้อนดินน่ะที่ตั้งอยู่ถูกไหมก็ลักษณะนั้นแหละที่ผมให้มองว่าเหมือนหุ่นเชิดอะ ถ้าเรามองตรงนี้เราก็จะได้รู้ว่า จิตเนี่ย ในส่วนเนี้ยเราก็คือเราเรามองในส่วนของกายอยู่กายที่แบบตั้งตรงอยู่ซึ่งกายไม่ได้มีผลอะไรอยู่แล้วถ้าเราไม่ได้บังคับอะไรมันก็อยู่เฉยๆถูกไหมก็ดำเนินไปตามเหตุและปัจจัยอยู่เฉยๆมันก็มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาแปรปรวนธรรมดาแล้วก็รอวันเสื่อมสลายแค่นั้นเองการทำแบบเนี้ยเมื่อเราสามารถแบบว่าให้เห็นแล้วว่ากายเนี่ยไม่ใช่เราจริงๆอ่ะเวลาไปเกิดความทุกข์อะไรเนี่ยในกายเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องไปยึดแค่นั้นเอง นะครับ ทีนี้ ถามว่าตอน ผมรู้สึกว่าแบบเนี้ยมันมีความบรรลุธรรมบางอย่างในตัวผมนะถ้าถามว่าจะเป็นประสบการณ์ตอนบรรลุธรรมไหมผมรู้สึกว่าเฮ้ยผม happy อ่ะเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบ เออเราไม่เคยมองได้เลยเราไม่เคยแบบมองเห็นเลยว่าไอ้ส่วนที่เป็นกายเราอะมองเห็นเทียบกับดินอะเราไม่เคยมองเห็นว่าเป็นสิ่งเดียวกันได้เลยในชีวิตแล้วมองว่าที่ผ่านมาตอนเราฝึกอะมันจะเป็นไปได้ยังไงถูกปะร่างกายของเรานะ มันจะไปเป็นดินได้ยังไงแต่เฮ้ย พอทำไปทำมาเนี่ยพิจารณาไปพิจารณามาทุกวันเนี้ย เราเห็นแล้วว่า ร่างกายเราตรงเนี้ยมันก็คือก้อนดิน ก้อนดินที่ ก่อนที่จะมีเราอ่ะก็ไม่มีเรามาก่อนถูกไหมวันดีคืนดีเหตุและปัจจัยเหมาะสมก็ประกอบดินน้ำไฟลมรวมขึ้นมาเป็นเราเนี่ยที่เราหลงยึดเนี่ยแต่ไม่ใช่เราเป็นดินน้ำไฟลมที่เราไปหลงยึด ที่จิตไม่รู้และไปหลงยึดว่าเป็นเราแต่ในความเป็นเรามันไม่ได้มีอยู่เพราะไอ้การเกิดตรงเนี้ยก็ไม่ใช่เราไอ้การแปรปรวนนี่ก็ไม่ใช่เราไอ้ตอนเสื่อมสลายไปก็ไม่ใช่เราเพราะถ้าเป็นเราจริงเราจะต้องมีอำนาจในกระบวนการเหล่านี้ได้แต่มันเป็นอนัตตามันอยู่นอกเหนือพระอำนาจควบคุมของเราเราไม่สามารถที่จะเข้าไปแทรกแซงกระบวนการเหล่านี้ได้เลยทำอะไรไม่ได้ ถูกปะ เกิดเองเสื่อมเองดับเองครับ อืมแล้วเราเลยต้องมองแยกว่าในส่วนของกายเนี่ย เขาเป็นไปตามเหตุและปัจจัยของเขาเราทำหน้าที่ได้แค่ รับรู้และดูไปจะได้จะได้เข้าใจว่าอ๋อมันไม่ใช่เรา อืม เราไม่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรตรงนี้ได้ นะครับ เนี่ยผมอย่างที่บอกคือ พอเห็นว่าตรงเนี้ยกายนี้เป็นเทียบกับดินแล้วคือกายนี้กายนี้กับดินเน่ยเป็นสิ่งเดียวกัน เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ย ตัวเราอะ กับอะไรดีอะรถยนต์คันหนึ่งก็ไม่ได้ต่างกันนะ ถ้าเรามองว่ารถยนต์คันหนึ่งอะก่อนที่จะประกอบเป็นรถยนต์ก็ไม่ได้มีเหตุอะไรถูกป่ะพอวันหนึ่งมีเหตุและปัจจัยรถยนต์ก็ประกอบขึ้นมา ประกอบขึ้นมาเสร็จปุ๊บพอขับไปเรื่อยๆมันเกิดความเสื่อม มันเกิดความแปรปรวนในท่ามกลาง วันหนึ่งมันเสื่อมสลายมันก็แบบแดกแตกดับสลาย แล้วก็กลายไปเป็นดินเหมือนเดิม ถูกไหมพอมีเหตุและปัจจัยก็ประกอบขึ้นมาใหม่ สุดท้ายแล้วชีวิตอ่ะคือเรากับรถต่างกันยังไง ต่างกันที่เนี่ยแหละรถมันไม่มีวิญญาณเข้าไปรับรู้ไงไม่มีอายตนะทั้งหกภายในทั้งหกอ่ะตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่มี ไม่มีเข้าไปเชื่อมเลยไม่มีความเป็นชีวิต แต่ถามว่าถ้าพิจารณาในแค่ส่วนของกายอ่ะเหมือนกัน ถ้าเป็นกายนี้ที่ไม่ได้มีวิญญาณเข้าไปอยู่เราเหมือนกับรถเลยนะ ถูกป่ะแต่รถรถอาจจะไม่มีน้ำลมไฟ น้ำไฟลม แต่ว่ามีดินถูกไหมเราให้พิจารณา เพราะว่าส่วนที่เป็นดินน่ะยากสุดสำหรับผมนะ ผมมองว่าความเป็นดินน่ะมันแยกยาก เนี่ยเพราะดินเนี่ยมันคือนี่ก็ตาเราถูกไหมนี่ก็ตัวเราแต่แบบเราพิจารณาเป็นดินไม่ได้ แต่น้ำเนี่ยมันพิจารณาง่าย เพราะน้ำเรากินจากธรรมชาติใช่ไหมเข้าไปอยู่ในตัวเราสักพักหนึ่งมันก็ออก มันก็คือการเวียนของน้ำในน้ำเรากับน้ำในธรรมชาติน้ำเหมือนกัน ไฟเรากับไฟในธรรมชาติเหมือนกันถูกไหมลมเรากับลมธรรมชาติลมหายใจเราก็เอามาจากธรรมชาติถูกไหมแต่ดินเนี่ยดิจะมีใครเห็นตามความเป็นจริงไหมว่า ดินที่เราเอามาก็เอามาจากธรรมชาติ วันหนึ่งก็ต้องคืนเขาไป แล้วเราเป็นผู้ควบคุมกระบวนการนี้ไหมไม่ได้ควบคุมครับ มันเป็นไปตามเหตุและปัจจัย มีเหตุก็ตั้งอยู่หมดเหตุก็ดับไปครับเนาะอันนี้คือประสบการณ์ตอนบรรลุธรรมรู้สึกแบบอืมโอเค happy อะไรเงี้ยเออรู้สึกแบบเฮ้ยมันเกิดความเข้าใจบางอย่างในจิตนะ มันเกิดความเปลี่ยนแปลงบางอย่างในจิตนะเลยรู้สึกว่าเออมันมันคือการบรรลุธรรมในส่วนของผมนะอืมบรรลุธรรมในขั้นเล็กๆขั้นหนึ่ง